สวัสดีครับเพื่อนๆนี่คือหัวพันธุ์กระชายขาวนะครับ สายพันธุ์ พวงทองนะครับ ที่เราไปซื้อจากตลาดมาทำกับข้าวนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำยาขนมจีนนะครับแล้วก็นำมาผัดนะครับ ก็เรียกว่า กระชายแกงนั่นเองนะครับหรือกระชายเหลืองนะครับ ทางการแพทย์เรียกว่ากระชายขาวนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจตามนี้นะครับ นี่จะเป็นหัวพันธุ์นะครับหัวพันธุ์จะไม่ล้างนะครับขุดขึ้นมาจากดินแล้วก็มาเอาดินออกนะครับ ทำไมถึงไม่ ล้างนะครับเพราะว่าถ้าเราล้างนะครับ หัวพันธุ์ก็จะเกิดเชื้อรานะครับ มันก็จะเกิดเชื้อราขึ้นนะครับ ทำให้ หัวพันธุ์เสียหายนะครับเพราะฉะนั้น ทางสวนก็จะจัดส่งให้แบบนี้นะครับ กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับสั่งไปปลูกนะครับไม่ว่าจะปลูกหน้าบ้านในกระถางนะครับทำเป็นสวนนะครับปลูกได้หมดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ